Slide in Camper ขึ้นไปวางบนกระบะนะครับ มันก็จะกลายเป็นรถบ้านให้ทุกท่านได้ไปเที่ยว ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สบายมาก สวัสดีครับ อยู่กับผม AUNZA THAILAND นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ผมก็มาอยู่กับบูธ Carryboy เหมือนเดิม แต่ว่าความไม่เหมือนเดิมของ Carryboy ของเรานะครับ นี่เลย Slide in Camper ไม่ว่าคุณจะมี สี่ ประตูนะครับ เป็นรถกระบะ สี่ ประตูหรือ cab นะครับ เราก็แค่เอาเจ้า Slide In นะฮะ camper ตัวนี้ขึ้นไปวางบนกระบะนะครับ มันก็จะกลายเป็นรถบ้านให้ทุกท่านได้ไปเที่ยวนะฮะ แล้วก็ไปนอนไปกินไปใช้งาน ส่วนรถบ้านจริงๆก็มีอยู่ตรงนี้นะครับ ในบูธของเราก็มี Carryboy Motorhome นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังตรงนั้นนะครับ ก็คือเป็น Touring นะครับ เราเอามา สาม รุ่นด้วยกันนะครับ โอเค แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ เรื่องของ Slide In นะครับ นี่คือราคาของเจ้า Slide In ตัวนี้นะครับ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เราจะได้บ้าน อันสวยหรูของเรานะครับ วันไหนที่เราอยากจะไปเที่ยว เราก็แค่เอาบ้านตัวนี้มาวางบนกระบะ เราก็ไปเที่ยวได้เลย ส่วนวันไหนที่เอ่อ เอออยากจะเอากระบะเนี่ยไปใช้งานไปยกของไปยกสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็แค่ถอดออกนะครับเราก็ขันตัวนี้นะฮะขึ้นแล้วก็เอารถออกไปใช้งานได้เลย เรามีตัวล็อกตรงนี้นะครับ เป็นล็อกบ้านเนี่ยให้ติดอยู่บนรถ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปทัวร์ข้างบนดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวถอดรองเท้าสักเล็กน้อยไปมาดูกัน เจ้าคันนี้นะครับให้ความรู้สึก ก็เหมือนบ้าน motorhome ที่ผมถ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันกว้างกว่าเดิมนะครับ แล้วมันก็ใหญ่กว่าเดิมนะ ตรงเนี้ยนอนได้สองที่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้กดตรงนี้ลงนะครับ ก็จะกลายเป็นที่นอนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของสวิตช์ไฟนะครับ เปิดปิดนะครับ มีไฟดาวไลท์ไฟกลาง ไฟห้องน้ำนะครับ แล้วก็ไฟทางเข้านะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ทั้งหมด ตรงนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับ นี่แบตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟ แล้วนี่ก็เป็นตู้เย็นนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมปรับนี่ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวผมปรับตรงนี้ให้เป็นที่นอนให้ดูดีกว่านะครับ กว้างขวางเลยนะครับผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับสบายมาก เดี๋ยวพาดูห้องน้ำสักเล็กน้อย นี่ครับมีห้องน้ำให้นะครับโถส้วมโถส้วมก็จะอยู่ในตำแหน่งคนละตำแหน่งรถบ้านทั่วไปนะครับส่วนฝักบัวก็ มีให้เป็นแบบเหมือนโรงแรมเลยนะครับมีทั้งน้ำอุ่นน้ำร้อนในตัวเลยนะครับดูตากล้องนะครับ กว้างไหม นี่นะฮะเหลือสูงเลยเหลือเหลือนะครับนี่น้องสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปด
ร้อยเจ็ดสิบแปดนะนี่ทุกคนเหลือเหลือเลยเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับอ่าฝั่งนี้มีเตา สามารถทำครัวได้บนรถแล้วนะครับรุ่นนี้เราให้ไปเสร็จเลยนะครับมีทั้งครัวอยู่ทางด้านซ้ายทางด้านขวาเป็นซิงค์ล้างมือล้างน้ำอะไรก็ได้นะครับส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับพลังงานในรถนะครับเขาก็ให้แบตเตอรี่ตัวเดียวกับรถบ้านเลยนะครับเป็นแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์สี่ร้อยแอมป์เลยตรงนี้จะเป็นที่ปิดนะครับ นี่แล้วตรงนี้นะฮะ นี่เป็นช่องเก็บของมีไฟ ตรงนี้ด้วยนะครับไฟ แอล อี ดี ฝั่งนี้ก็เหมือนเหมือนกันตรงเนี้ยมันแตกต่างจากรถบ้านทั่วไปเพราะว่าด้านหน้ารถเนี่ยเป็นสี่ประตูใช่ไหมครับมันมีความยาวออกไปหนึ่งร้อยแปดสิบก็สูงกับสูงเท่าผมดีกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับเนี่ย นอนได้สามคน ถ้าเป็นคนไทยทั่วไปนะครับนอนได้อยู่แล้วนะครับพอดีไซส์ผมมันหนึ่งร้อยแปดสิบไงแต่ก็นอนได้ไม่ใช่นอนไม่ได้มันก็พอดีนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นไว้วางของนะครับมีหน้าต่างออกไปเหมือนรถบ้านทุกอย่างทุกประการเลยจะรีวิวอะไรดีแหละเพราะมันก็มันคล้ายกันนะครับมีแค่ส่วนเนี้ย ที่เป็นที่นอนเนี่ยครับมันมีการเปลี่ยนไปนะครับเมื่อก่อนเราจะเป็นโต๊ะอย่างนี้แล้วก็เลื่อนออกใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ น้ำดีในคันนี้นะครับมีให้ถึงร้อยลิตรเลยนะครับวางอยู่ด้านใต้นี้นะฮะ อยู่กันจุๆเลยไปเที่ยวกันสบายแถม วันไหนที่อยากจะเอารถคันนี้ลงก็แค่สไลด์มันออกไปชื่อมันก็บอกอยู่นะครับว่า slide in พอ slide in แล้วก็กลายเป็นรถบ้านเลยโอเค ผมก็อยากจะเปิดให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวกันในงานนี้เลยนะครับเจ้าตัว slide in ตัวนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาทำงานด้วยนะครับก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับว่าเรามีเจ้าตัวนี้แล้วสำหรับคนที่อยากมีรถบ้านนะครับแต่ว่ามีรถกระบะอยู่แล้ว แล้วอยากมีรถบ้านเป็นของตัวเองนี่เลยครับผมแนะนำถ้าใครสนใจนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท carryboy motorhome ดอท คอม นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับเข้าไปสั่งได้นะฮะแล้วคลิปนี้ก็จะประมาณนี้และยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับกับ AUNZA THAILAND นะครับวันนี้ก็อยู่กับรถบ้านของ Carryboy Slide In นะครับตัวใหม่ล่าสุดที่จะเปิดตัวกันที่งานมอเตอร์โชว์นี่เองเลยนะครับ โอเคบ๊ายบาย